คณะรัฐมนตรีเขาได้มีมติเห็นชอบในการปรับฐานค่าครองชีพเบี้ยหวัดบำนาญสำหรับข้าราชการนะครับให้เป็นเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด นี้เป็นต้นไป ครับคุณผู้ชมเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง เมษายน หกเจ็ด เขาได้เห็นชอบปรับปรุงอัตราเงินค่าครองชีพนะครับเป็นเงินช่วยค่าครองชีพสำหรับผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเพื่อให้ได้รับ เพื่อให้ผู้ได้รับหรือมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญซึ่งเมื่อรวมกับเงินช่วยค่าครองชีพสำหรับผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้วเนี่ยที่ต่ำกว่านะครับที่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเขาจะช่วยเหลือให้ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพ ให้เพิ่มขึ้นนะครับจนครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ใครที่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเขาจะช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเนี่ยที่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะช่วยให้ผู้ที่ได้รับเบี้ยหวัดและบำนาญสามารถดำรงชีพอยู่ได้นะครับแล้วก็ จะไปสอดคล้องกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและการปรับอัตราเงินเดือนชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินค่าครองชีพ ใน ห้า ประเภทด้วยกันนะครับเงินค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ห้า ประเภทด้วยกันนะครับคุณผู้ชมลองดูว่าคุณผู้ชมอยู่ ในกลุ่มไหนบ้างนะครับ ก็ จะมีผู้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมผู้รับบำนาญปกติผู้รับบำนาญพิเศษเพราะเหตุทุพพลภาพบำนาญพิเศษบำนาญตกทอดในฐานทายาทหรือผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จะปรับฐานเบี้ยหวัดบำนาญเพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ